สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญรัชกาลที่เก้า ประทับนั่งบัลลังก์ จัดสร้างปี สองห้าสามเก้า เนื้ออัลปาก้า ด้านหน้าเป็น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า นั่งบัลลังก์ ด้านหลังจะเขียนพ.ศ.ที่จัดสร้าง สองห้าสามเก้า เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างโดยกระทรวงมหาดไทย ในวาระเฉลิมฉลองการสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี เมื่อปี สามเก้า เป็นเหรียญดีมีคุณค่า ประสบการณ์ดีด้านแคล้วคลาดของทหารและตำรวจ เหรียญเป็นรูปทรงใบเสมา ด้านหน้าเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ รัชกาลที่เก้า ประทับนั่งบนบัลลังก์ ด้านหลังเป็นสัญลักษณ์ตีจักรของราชวงศ์จักรี ซึ่งเหรียญรุ่นนี้เรียกว่าทรงเสมา หรือทรงอาม ที่ระลึกพระเจ้าอยู่หัวฉลอง ทรงครองราชย์ครบ ห้าสิบ ปี ถือเป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกที่มีความนิยมมีประสบการณ์มาแล้ว ดังที่เป็นข่าวในหนังสือพิมพ์ ไม่ว่าจะด้านแคล้วคลาดจากรถคว่ำ หรือจากที่ตำรวจตชด.ปฏิบัติงานทางภาคใต้ ถูกผู้ก่อการร้ายซุ่มยิง และได้ปลอดภัยมาชนวนมวลสารของเหรียญรุ่นนี้ แผ่นจารอาคมจากเกจิอาจารย์ทุกภาคทั่วไทย และสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราช ทรงประกอบพิธีแผ่เมตตา และอธิษฐานจิต ณ อุโบสถวัดบวรนิเวศวิหารด้วยวันนี้ก็พามาชม เหรียญนั่งบัลลังก์ รัชกาลที่เก้า เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ